ทุกอย่างที่ผมพูดในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการเล่นหน้าคู่ยังไง แล้วก็การเลือกจัดตัวนะครับนะจัดยังไงนะเข้าเรื่องเลยนะครับผมการจัดตัวเนี่ยถ้าเกิดว่าเล่นแผนแบบผมนะมันจะมีกลางรุก2คนใช่ไหมให้แนะนำเป็นมี hole player 1คนนะครับเป็นตัววิ่งสอดวิ่งแหวกไปยิงนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งต้องเป็น creative playmaker เอาไว้สร้างสรรค์เกมรุกนะครับส่วนกองหน้าก็จะใช้เป็น goal poacher 1คนนะครับอีกตัวหนึ่งก็แล้วแต่เลยนะครับชอบยังไงก็จัดอย่างนั้นนะแต่ส่วนตัวผมชอบเล่น goal poach 2ตัวนะครับนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าในเกมเนี่ยแต่ละจังหวะเนี่ยการเล่นหน้าคู่เนี่ยควรทำอะไรยังไงควรโฟกัสตรงไหนเป็นหลักนะครับไปมาดูที่จังหวะแรกนะครับการทำชิ่งนะเราต้องหัดสังเกตให้เป็นนะครับว่าชิ่งแบบนี้หลุดแน่นอนหรือไม่หลุดนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าหลุดเนี่ยดูยังไงนะนี่ครับหลังจากที่เราจ่ายครับถ้าเกิดนักเตะเราวิ่งไปอย่างเงี้ยคือนักเตะเราออกตัวหันหน้าตรงประตูแล้วนะครับแต่ว่ากองหลังเขาเนี่ยยังมองมาที่ตัวรับบอลเราอยู่หรือว่ายังไม่ได้ออกตัวเนี่ยแบบนี้โอกาสหลุดค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับให้เราทำการจ่ายบอลทะลุช่องไปได้เลยนะครับและนักเตะจะวิ่งไปพอดีนะ มาดูจังหวะต่อมานะครับก็คือการหมั่นสังเกตตัวที่เราทำชิ่งไว้นะหรือว่าแนวรุกของเรานะครับนี่นะอันนี้คือผมทำชิ่งปุ๊บผมเห็นแล้วว่าโอเว่นน่ะวิ่งมาลายที่แบบว่าโล่งมากไม่มีใครที่จะหน้าวิ่งไปประกบทันนะให้เราทำการเหมือนเดิมครับจ่ายบอลทะลุเผื่อได้เลยนะครับเหมือนกับวิธีก่อนหน้าได้เลยนะ ต่อมาครับเราต้องหัดสังเกตแนวรุกของเรานะทุกคนเมื่อเราได้สวนกลับอ่ะส่วนมากเขาจะเล่น quick counter กันเนาะหรือว่าสไตล์ long ball counter ก็ได้เวลาเราได้สวนกลับอ่ะนักเตะเราจะวิ่งหน้าตั้งขึ้นนะครับให้เราหมั่นสังเกตว่าไอ้กองหน้าของเราเนี่ยหรือว่าตำแหน่งกลางรุกตัวไหนของเราเนี่ยมันวิ่งขึ้นที่แบบพร้อมที่จะทะลุไหมหรือว่ามีโอกาสทะลุนะครับถ้าเกิดเห็นแล้วเนี่ยให้เราทำการจ่ายได้เลยนะทุกคนนะไม่ต้องรอไม่ต้องแบบวิ่งเล่นนะ หลักๆเลยนะครับการเล่นหน้าคู่เนี่ยเราต้องหัดสังเกตแนวรุกของเราให้เป็นครับเหมือนตัวอย่างนี้นะก็คือลุมเราได้บอลเนี่ยเราก็มีตัวเลือก2ช่องให้จ่ายนะก็คือเลอาที่ยืนรออยู่แล้วก็โอเว่นนะครับแล้วก็เลือกเอาเลยนะว่าจ่ายไปตรงไหนเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ยิงเยอะที่สุดนะครับมาอันนี้ก็ค่อนข้างสำคัญมากนะทุกคนจะได้เจอบ่อยๆในแรงค์สูงๆเขานิยมใช้กันนะก็คือการที่เอาบอลไปไว้กับกองหน้าของเรานะครับแล้วก็ทำการจ่ายบอลให้กับตัวกลางรุกของเรานะแบบฉีกออกซ้ายหรือขวาแล้วก็จ่ายให้เขาไปยิงแทนนะครับเพราะว่า หลักๆเนี่ยเวลาเราได้กองหน้าได้บอลเนี่ยใช่ไหมผู้เล่นส่วนใหญ่เขาจะชอบ pressing ไวเข้ามาบีบเลยนะฮะแต่ถ้าเกิดเราเล่นอย่างเงี้ยแบบว่าม้วนบอลเอาหลังบังเหลี่ยมแล้วก็จ่ายบอลหนีอ่ะโอกาสที่มันจะได้ยิงก็ค่อนข้างที่จะสูงกว่ากับการแหวกไปยิงเองนะครับผมอันนี้ก็สำคัญมากเหมือนกันนะครับผมนะเมื่อเราทำชิ่งหลุดเนี่ยมันจะมีหลายจังหวะมากครับที่กองหน้าเราได้หลุดเดี่ยวนะให้เราพยายามสังเกตกองหน้าอีกตัวเราด้วยนะครับนะเพราะว่าคนส่วนมากเนี่ยชอบพลาดแบบว่าหลุดเดี่ยวไปแล้วก็ยิงติดประตูมั่งหรือว่าโดนประตูออกมาตัดบอลมั่งนะครับทุกคนให้เราสังเกตกองหน้าอีกตัวหนึ่งหรือว่าแนวรุกของเราเนี่ยที่วิ่งไปกับเรานะว่าเราสามารถจ่ายให้เขาในพื้นที่โล่งเพื่อที่จะยิงเอาชัวร์ได้ไหมนะครับนะ หลักๆของการเล่นหน้าคู่เลยนะครับทุกคนนะหลังจากที่เราได้บอลเนี่ยพยายามสังเกตแนวรุกของเรานะไม่ว่าจะเป็นกองหน้าหรือกลางรุกนะครับตัวไหนโล่งหรือว่ามีพื้นที่ว่างให้เราทำการจ่ายได้เลยนะครับนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าหลุดเดี่ยวไปเนี่ยไม่สามารถที่จะยิงเองได้ก็ให้พยายามสังเกตว่ามีตัวข้างในที่พร้อมยิงไหมนะครับนะอย่าไปเล่นเดี่ยวนะครับทุกคนใครที่ชอบคลิปแนวนี้นะครับอยากให้ผมแนะนำอะไรทำอะไรก็เม้นมาได้นะครับผมนะหรือว่าคลิปนี้มีปัญหาอะไรยังไงก็ติเตียนกันได้นะครับผมนะเม้นมาได้เลยนะครับทุกคน